สวัสดีจ้าทุกๆคนเห็ดล้อมรอบไปหมดแล้วฝนตกปล่อยๆนะคะ ด้านหลังเต็มหมดเลยค่ะ เป็นไหลลงมาจากข้างบนสู่ข้างล่าง เป็นแปลงเป็นแปลงเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ คือหลายแท้จ้าพี่น้อง แมนเบิดเลยค่ะ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆรีวิวให้ชมค่ะพี่น้อง พอดีเก็บ สุดยอดเลยค่ะ ทางโน้นอีก ยาวไปเป็นแปลงเลยนะคะ โอ้ยงามหลายพี่น้อง มีน้ำงาไม้ก็มีค่ะ เป็นแปลงขึ้นข้างบนอีก รีวิวธรรมชาติให้ชม เป็นไหลจากข้างบนลงมานะคะ ข้างบนนี่เป็นไหลกว้างอยู่ แผนก็เลยขับรถลงมาดิ่งลงมาตรงนี้เลย ตรงที่มันสุดไหล ไปอีกยาวเลยนะคะใช่หมดเลยด้านหน้าที่หันกล้องไป ไปลุยเก็บเลยจ้า คือมันเยอะมากค่ะทุกๆคน แมนเบิดค่ะ ไต่งาใหม่กับแมน เป็นแปลงเป็นแปลงอยู่ค่ะ หลายแท้พี่น้อง ปานดอกไม้ ข้างบนพุ่นกระแมนค่ะ กำลังหนุ่มๆกำลังโตเต็มที่ ดีเก็บจ้ะพี่น้อง ข้างบนอีกนะคะ เป็นไหลลงมา ไหลลาดยาวลงไปข้างล่างเลย มันครึ้มใบไม้ก็บางตาลงเรื่อยๆ เก็บไปเลยจ้า ปริ่มน้ำอยู่ ความชื้นมันสูงอ่ะพี่น้อง ดอกใหญ่บานพอดีพี่น้อง เป็นโก อันนี้เน่า มันปริ่มน้ำ น่วม ดอกเล็กๆเอาไว้ให้เขาโตก่อน แพนบ่ได้มาหลามอีกดอก เอาไว้ให้ทาสกิน รักษาสมดุลธรรมชาติ โอ้โห ดูสิ ใต้ท้องไม่ขาว ข้าวโพดไม่เป้ง ทีนี้ไปเก็บฝั่งขวามือนะคะ เป็นแปลงรอแล้วค่ะ โอ้โห งามพี่น้อง ตอนซ้อนก็ขออนุญาตท่วง โอ้ย ด้านหน้าอีกค่ะ ทุกๆคน เป็นกอ เป็นกอ กำลังพอดีนะจ๊ะพี่น้อง อืม พวกเรามาโดน จังหวะมันกำลังหนุ่มๆ บานเต็มที่ บานบ่แก่ มันๆเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักชมรูปภาพนิ่งๆก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจรีวิวฟินแลนด์ชมธรรมชาติสี่ฤดูกาลนะคะ ใครสนใจอยากซื้อเห็ดอบแห้ง ก็สามารถติดต่อได้ที่กล่องข้อความเลยค่ะ กิจกรรมสันทนาการหรอกค่ะพี่น้อง คนรักธรรมชาติเนาะจ๊ะ คิดฮอดป่า ได้ย่างเข้าป่าเนี่ยโอ้ยมีความสุขค่ะพี่น้อง สบายใจ ธรรมชาติบำบัดจิตใจค่ะ เนาะ เว้าคือแพนบ่ สัปดาห์นี้น้องเด่นปี holiday แล้ว ถ้าหิมะลงก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ถมหิมะ แพนก็จะพาพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา เข้าป่าเก็บเห็ด ถ่ายทำธรรมชาติ สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมมาให้ชมด้วยค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตาม ทักทายกันค่ะพี่น้อง ถามได้ค่ะ อืมพอดีงาม มันดอกใหญ่เนาะปลานี่ อันนมมัน เก็บแป๊บเดียวนึงค่ะพี่น้อง แป๊บเดียว ห้านาทีกว่าๆเนาะ แต่ต้นคลิปมา ได้ซ้ำนั่นแล้ว เสียดายปีนี้ บ่ค่อยได้เก็บเห็ดพี่น้อง หิมะกะสิมาแล้ว โอ้ย มากกะอย่าถมเด้อ คันกลางเว้นมันบ่เป็นลบ มันก็ละลายไปนะพี่น้อง มาถมก็ได้ คันมาถมมัน เป็นอาทิตย์ทั้งกลางเว้นกลางคืนมันก็น่วม แล้วมันก็เน่าค่ะ มันเน่าก็เสียดายแล้วเนาะค่ะเนาะ ฮอลิเดย์หนึ่งสัปดาห์ ว่าสิเข้าป่าซุมื้อซุมื้อล่ะค่ะพี่น้อง พยากรณ์อากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะค่ะ การคาดเดา อาจจะ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากเก็บเห็ดค่ะ ป่าเห็ดเยอะมากเลย ป่าประจำ เยอะมาก เป็นสามสิบสี่สิบป่า หานก็เก็บ เท่าได้ปีนี้ แผ่นเก็บ บ่ฮอดอัน ตั้งห้าหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์บ่ฮอดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไปจะคลิปเองแผ่นปล่อยคลิปไปฮอดสิบคลิปแล้วบ่พี่น้อง เฮ็ดอันนี้นั่นเก็บได้เป็น ตั้งแต่มันออกเนาะค่ะพี่น้องอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนมันแตกตุ่ม มันก็สิออกไปเรื่อยๆจนหิมะถมบ่ละลายเลย กลางเว้นก็เป็นศูนย์กลางคืนก็เป็นศูนย์ พูดละค่ะ บางปีนะฤดูใบไม้ร่วงมันยืดเยื้อ เก็บได้ฮอดเดือนธันวาคม คันหิมะลงมา มันก็ละลายไป มาดำมือสองสามมือ มันละลายไป อันนี้หน่อยมันก็เจริญเติบโตขึ้นได้นะพี่น้องมันได้กินน้ำพร้อม คือจังจังสิ คันเป็นไรเป็นโน่นบ่อยู่ในสัวจังสิ มันบ่เน่าง่ายนะคะ เบิ่งคลิปเก่าๆโลด อัน ปลายเดือนพฤศจิกายนปีกายนี่แค่ยังเก็บอยู่ เก็บเห็ดดำ ที่ปีกายนี่ คลิปปีกายนี่หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งก็สามารถไปเบิ่งย้อนหลังได้ค่ะ แผ่นเว้าปันฟังเนาะค่ะ คันบ่เว้าก็บ่ฮู้ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็บ่ฮู้ สิว่าอ้าว อยู่ไสคือว่าเฮ็ดหลายแท้ ก็ไปเปิดย้อนคลิปเก่าๆเบิ่งได้ค่ะปีกายนี่ ปีนี้ หันก็เก็บ บ่กี่คลิปเองค่ะฮอดสิบคลิปแล้วบ่ ว่าสิเก็บทั้งอาทิตย์อาทิตย์นี้นั่น เพราะว่าช่วงนี้เขาจะโต โตพอดีเก็บทุกป่า ทุกป่าสิบานแล้ว มีแต่สิแก่นะคะ ย้ายตะกร้ามา ดอกมันคือย้าย บางป่าก็ดอกน้อยดอกใหญ่ สิ่งแวดล้อมมันดีมันอุดมสมบูรณ์ อากาศมันถ่ายเทเนาะ แร่ธาตุอาหารมันสมบูรณ์มันก็ดอกใหญ่ คือว่า โอ้นมๆอยู่จ้ะ เก็บไปจ้าได้แค่นี้แล้วค่ะ แป๊บเดียว ไปต่อจ้า ดอกใหญ่ ความขาพี่น้องอันตันอยู่ เก็บไปกระมันมือ เก็บดอกงาม ดอกใหญ่ๆอยู่ใต้กิ่งไม้เพิ่นก็มีค่ะพี่น้อง แผ่นถ่ายให้เบิ่งซื่อๆบ่พาพี่น้องเก็บดอก สิพาไปเก็บหม่องมันสว่าง สบายตาเนาะค่ะป่าเห็ดเราเยอะแยะ ไปต่อจ้าตามไหลค่ะ เสียงถอนเห็ด ฝนตกลิ้นไปปล่อยค่ะพี่น้อง บวกสามองศาค่ะมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เป็นคู่เหมือนนะคะอันนี้ค่ะคู่เหมือนค่ะบ่มีพิษ บ่มีดาว ไม่ได้ชักดาว มันจะเกิดอยู่น้ำปลา นี่แหละค่ะปลายามอด สิ่งแวดล้อมคือกันล่ะกับปลาเห็ดดำขึ้น ตรงนี้เป็นไหล มันก็เลยท่านได้บาน เพราะว่ามันมองโน่น มองสูง มันแตกสปอร์ตามหลัง มองอันสั่ว มองสั่วนั้น มันอบอ้าวมันเริ่มแตกสปอร์ตั้งแต่ปลายสิงหาคุณ ตั้งแต่ เก็บเห็ดผึ่งคุณนะคะ มันกอสปอร์ แต่ว่ามองโน่นนี่ มันสิกอสปอร์ ตามหลัง หลังจากมันพอน้ำ ฝนตกเล็ง เดือนเก้ากันยายน สังเกตตามความคุ้นเคยของแพนกับพี่น้อง อันนั้นก็แม่นค่ะอยู่ในสลาม อาทิตย์แรก ของเดือนกันยายนขึ้นไปช่วงวันที่ ห้าหรือว่า เจ็ดแปดเก้าสิบนะมันสิดอกน้อยๆอยู่ แพนก็ขับรถไปเนาะ ตรงไปมองซั่ว ดินหลุมต่ำๆก่อน ไปย้อนเอาค่ะตอนมันออกใหม่ๆนะ ขายก็ได้ราคาดีอยู่ พวกแม่ค้าโตลี่หรอกค่ะเพิ่นมาซื้อไปขายน้ำตลาดนัด ตลาดนัดอัน เปิดนะพี่น้อง ตลาดนัดกว้างๆ เขาเจ้าซื้อไปขายเป็นลิตรเนาะ เอา มาเบิง บางเส้นทางก็คือบ่คืน ฝนมันบ่เสมอกัน บางหม่องกระดอกใหญ่ดอกน้อยบ่ทอกัน กันที่ให้ ได้หลายนั่น ต้องพูนแล้ว ปลายเดือนกันยายนพุ่นนะพี่น้อง แพนจำได้ตรงนั้นมันจะมีกลุ่มเห็ดอยู่ เดินไปตรงโน้นโน้นค่ะ เห็ดเน่าขาวๆนั่นค่ะพี่น้อง ขึ้นน้ำยามอดส่วนมากก็สิเป็นพวก เห็ดฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะก็คือเห็ดหนังไก่เนาะ ขาวๆนี่ หรือว่าเห็ดเกลือนะคะ สองดาว เอาไปสลบน้ำ โอ้เอาไปต้มห้าถึงเจ็ดนาทีสลบน้ำเย็น เอาไปเฮ็ดสลัด เก็บแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง ยี่สิบนาทีบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงสวยมากๆเลย มีแต่ดอกงามๆ สำหรับวันนี้แพนก็ขอขอบคุณทุกคนทุกๆไลค์คอมเมนต์แชร์ทักทายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ รีวิวบรรยากาศครึ้มนะคะ บวกสามองศาฝนตกด้วย